กินใบตองกล้วยค่ะ กินกกล้วย ใบตองกล้วย ก้านกล้วย อันนี้ยังกินรำอยู่ค่ะตัวนี้ สองตัวนี้กินรำอยู่ บ่ทันออกจากกระบะรำ อันสามตัวอิ่มรำแล้วไปกินกกล้วยต่อจ้ะ อันนี้ตัวแม่ค่ะ แม่น้อยว่าสิเอาไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ แต่ว่าเพิ่นบ่ยอมให้จับเลย ไปแล้ว ไปแล้ว เขาเจ้าเอาใบตองกล้วยไปให้ตั๊กแตน ทางพี้เอาใบตองกล้วยให้หมู ว่าจะแยกแล้วล่ะค่ะ แยกตัวผู้กับตัวแม่ออกจากกัน แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิแยกตอนใด แฟนแม่น้อยเพิ่นสิเป็นผู้เฮ็ด ลูกพี่ ลูกพี่ อิ่มแล้วบ่ ลูกพี่ อิ่มแล้วบ่ หือ อิ่มแล้วบ่ จับได้เบิดคุโตค่ะ มีตัวนี้เพิ่นบ่ให้จับ ตัวแม่ใหญ่เพิ่นบ่ให้จับ อันนี้ตัวผู้ แม่น้อยบ่ได้ตอนพอโตเด้อจ้ะ เพราะเพิ่นใหญ่แล้วนะคะ ก็เลยบ่ตอน อันนี้ก็ อันนี้ก็ตัวผู้นี่ จับได้ กินกินอยู่ถ้าเกาถ้าลูบท้องก็นอนเด้อค่ะ ก็เลยบ่ค่อยลูบท้องเพิ่น ถ้าลูบท้องแล้วก็นอนหงายทวนโลดก็เซากิน อืม คุณนายเพิ่นเซินหาหยังล่ะเพิ่น อันนี้จะเป็นต้นบกเนาะค่ะ ฮ่มบก ต้นบกสองต้นค่ะ เอาเฮ็ดหมู เฮ็ดคอกหมูไว้ใต้ฮ่มบก กินเก่งเก่งค่ะ กินแล้วอิ่ม อิ่มแล้วก็นอน พอหิวก็ร้อง ถ้าได้ยินเสียงคนก็ร้อง หมูคอกนี้งอแงเด้อค่ะ เอาแต่ใจ จักสายพันธุ์หยังล่ะค่ะ รู้แต่ว่าเป็นหมูป่าก็หมูป่านำเขาเจ้าจ้ะ เขาเจ้าว่าดำภูพานบ่ บ่จักค่ะ อันนี้จักพันธุ์หยังบ่จัก เบิ่งบ่เป็น รู้แต่ว่าเป็นหมู <laughs> มึง กิน กินเก่งเก่งค่ะ ใบกล้วยเราสิเบิดแล้ว จ้า คลิปนี้แม่น้อยก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ